สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับขวัญข้าว โปรฟอร์ดค่ะ วันนี้นะคะ ขวัญก็จะพาทุกท่านค่ะ ไปชมรถ Next Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak คันนี้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องโปรฟอร์ดของขวัญด้วยนะคะ ไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ ในรุ่น Wildtrak นะคะ รุ่นนี้นะคะ เรามีให้คุณลูกค้าเลือกค่ะทั้งเกียร์ หก สปีด และ สิบ สปีดนะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และขับเคลื่อน สอง ล้อนั่นเองนะคะ มีสีให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ มากถึง หก สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำค่ะ สีดำนะคะ และมีสีพิเศษนะคะ เพิ่มอีก สอง สีให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ สีเหลืองและสีส้มนะคะ สองสีนี้นะคะ เราก็จะเพิ่มค่าสีพิเศษขึ้นไปอีก หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดแต่งกันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของชุดแต่งนะคะ คันนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นชุดแต่งวายรอบคันให้กับคุณลูกค้าค่ะ พร้อมยกสูงให้อีก สอง นิ้วนะคะ และเปลี่ยนล้อแม็กให้ถึง ยี่สิบ นิ้วเลยค่ะ เริ่มจากรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ ขวัญเปลี่ยนกระจังหน้าให้เลยค่ะ ใส่เป็นกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่ากระจังหน้า Raptor นั่นเองนะคะ พร้อมใส่ไฟ แอล อี ดี ให้ สาม ดวงบนหน้ากระจังนะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับกระจังหน้าของเราด้วยนะคะไอ้ส่วนของไฟหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ขวัญใส่เป็นครอบไฟหน้าเพิ่มให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ พร้อมทั้งด้านล่างของเรานะคะ เราใส่เป็นกันชนหน้านะคะ ทรง วาย นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกันแคลงด้านล่างด้วยนะคะ ตัวนี้เราทำสีดำนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกทำสีดำก็ได้นะคะ หรือสีบรอนซ์ก็ได้นะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะในส่วนของฝากระโปรงด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ ขวัญใส่เป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ คุณลูกค้าเลือกทำสีดำด้านตัดกับสีตัวรถ นั่นก็คือสีเทาดำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขวัญพาไปชมด้านข้างต่อเลยนะคะ มาถึงด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นซุ้มล้อนะคะของชุดแต่ง วาย นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะปั๊มนะคะ ตัวอักษร วาย นะคะ ที่ซุ้มล้อให้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ อย่างที่ขวัญบอกไปต้นคลิปนะคะ คันนี้เรายกสูงเพิ่มให้อีก สอง นิ้วนะคะ และใส่ปีกนกให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เพื่อช่วยปรับองศานะคะ ในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าค่ะ และคันนี้นะคะในส่วนของล้อแม็กค่ะ เราใส่เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ คันนี้ตัว ออฟเซ็ต นะคะ จะเป็นลบ สี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ใส่คู่ให้กับยาง ออฟโรดนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง เอ็ม ที นะคะ ถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่ช่วยไม่ให้รถของเราเป็นรอยค่ะ ให้เราเปิดรถนั่นเองค่ะ ถัดขึ้นมาเลยค่ะ กระสาดข้างนะคะ พร้อมกับราวหลังคาด้านบนตัวนี้นะคะ ราวหลังคาในรุ่น Wildtrak เรามีมาให้แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถยึดติดอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ด้านบนหลังคาได้เลยค่ะ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยนะคะ ถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ sport bar นั่นเองค่ะ รุ่น Wildtrak เราก็มี sport bar มาให้จากโรงงานแล้วนะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองค่ะ ขวัญก็ใส่ครอบไฟให้นะคะ เพิ่มความสวยงามให้กับไฟท้ายด้วยนะคะแล้วในส่วนของด้านท้ายค่ะ เรามาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะคันนี้นะคะ เราเริ่มจากฝาท้ายกันก่อนเลยนะคะ ฝาท้ายของรุ่น Wildtrak ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะโอ้อันนี้นะคะ <laughs> เราอุปกรณ์นะคะที่เราถอดเปลี่ยนค่ะ เราก็ใส่คืนให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และในรุ่น Wildtrak ค่ะ เรายังมาพร้อมกับกระบะ liner นะคะ จากโรงงานค่ะแบบพิเศษนะคะ เป็นแบบเรียบนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆนะคะ และรุ่น Wildtrak นะคะ รุ่นนี้ค่ะด้านในของเขานะคะ ยังมีตัวเสียบนะคะ ไฟบ้านให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็สามารถเสียบใช้ไฟได้เลยนะคะเพิ่มความสวยงามให้กับฝาท้ายนะคะ ด้วยการใส่ครอบตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวใหญ่ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เลือกทำสีเป็นสีดำด้านตัดกับสีเทาดำนั่นเองนะคะและถัดลงมาเลยค่ะในส่วนของกันชนท้ายนะคะคันนี้นะคะ ขวัญก็เปลี่ยนกันชนท้ายให้นะคะ ใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ เราชมรอบตัวรถกันไปแล้วค่ะ ขวัญคิดว่านะคะ น่าจะถูกอกถูกใจใครหลาย ๆ ท่านแล้วใช่ไหมคะ ท่านไหนนะคะสนใจนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของ Next Gen Ford Ranger ทุกรุ่นค่ะ สามารถโทรหาขวัญได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า หก นะคะ พิมพ์เบอร์ปุ๊บไลน์ขึ้นปั๊บนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ขวัญก็มีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้นะคะ ถึงหน้าบ้านเลย จองออนไลน์กับขวัญนะคะ สะดวกสบายและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะก็จบการรีวิวในวันนี้นะคะ ขวัญก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ดูรีวิวของขวัญตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญข้าว อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่ไหนนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับขวัญค่ะ วันนี้ขวัญก็ขออนุญาตไปส่งมอบรถสวยๆคันนี้ก่อนนะคะ อยากให้ขวัญรีวิวรถรุ่นไหนค่ะ สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ขวัญจัดให้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ